แม่คันนี้รูปทรงแปลกตาดีนะครับ หล่อดี คันนี้คือ Nissan primera นะครับ Nissan primera เป็นรถอีก <coughs> หนึ่งรุ่นในตระกูลของ Nissan นะ ก็รูปทรงก็ดูดีแปลกตาดีนะครับ กับสีดำสภาพพร้อมใช้ราคาน่าสนใจทีเดียวนะ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องยนต์ Primera นี่มันเครื่องอะไรแต่ผมก็ไม่จำไม่ได้เลยเดี๋ยวหลังๆมันหลายอันจนงงกันนะ อ่า twin cam สิบหก Valve ก็เดาว่าเครื่องพันหกนะจำไม่ได้จริงๆนะครับไปดูรูปสภาพมันก็แบบรถบ้านเรียบร้อยมันเดินเนี่ยเบาะเบาะก็กำมะหยี่อ่าภาษีทำไมเขียนหกหนึ่งแล้วภาษีขาดหรือไง อันนี้อะไรที่ประตู ขอดูหน่อย คืออะไร คือใช่สีถลอกหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจนะฮะ อ่ามีโอกาสแต่ไม่รู้จริงๆ นี่สภาพภายในดูสภาพรอบๆ รวมๆกันแล้วกันนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ภายในนี่ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ข้างนอกนี่ก็สีก็พอใช้ได้ ต้องไปเห็นของจริงด้วยว่ายังไงนะฮะ นี่นี่ภายในภายในนะโอเคเลย ภายในโอเคนะ นี่คือภาพรวมของเขานะครับ โอ้ทำไมข้างหน้าเป็นอย่างนี้ เห็นไหมกระจังหน้าคืออะไรครับ หายเหรอ เออ มันหายจริงๆอ่ะ เออ สงสัยผมว่าคันนี้สภาพภายนอกอาจจะไม่ได้พิถีพิถันเท่าไหร่นะ แต่ภายในเนี่ยยังโอเคนะครับ สภาพโดยรวมเป็นไงไม่รู้ รู้แต่ว่าไปเปรียบเทียบกับราคาดูแล้วกันนะ ไปดูราคากันเลยดีกว่า รถมือสองครับ Nissan primera นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สภาพนี้ทรงนี้ครับ จากที่ประเมินด้วยรูปนะ รถเดิมเครื่องเดิมเกียร์ออโต้นะครับ ภายในนี่สะอาดเรียบร้อย ภายนอกนี่สงสัยว่าอาจจะมีริ้วรอยพอสมควรดีไม่ดีอาจจะต้องมีการเก็บสีทำความสะอาดอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็สภาพโดยรวม สามหมื่นเก้าพัน บาทกับองค์ประกอบที่เห็นนี่ ถ้ายังสนใจคิดว่าใช่ก็ติดต่อหาเจ้าของผู้ขายเขาโดยตรงเลยนะครับ เรานำเสนอรถที่คิดว่าน่าสนใจในเปรียบเทียบกับทุกๆองค์ประกอบแล้วก็นำมาแนะนำให้กันดู ท่านก็เป็นคนตัดสินใจในระยะสุดท้ายเอานะครับว่าถ้าใช่ก็จัดไปครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้เลยครับ